สี่แยกปากหมา เรื่องราวนี้เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วครับ เมืองไทยตอนนั้น ถนนหนทางยังไม่ค่อยจะดีเหมือนทุกวันนี้ แต่จังหวัดที่ผมอยู่นั้น ถนนหนทางก็ค่อนข้างจะดีแล้ว คืนนั้นผมกับเพื่อนๆพากันไปดื่มฉลองยอดขายที่เข้าเป้า จนทำรายได้ได้เยอะแยะ ก็เลยพากันดื่มฉลองตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้วจนพอเกริมๆด้วยความที่อยากจะมีสาวมานั่งเคียงข้าง เพื่อนมันก็เลยชวนไปหาร้านนั่งดื่มที่มีอีหนูมาให้บริการดีกว่า ทีนี้ด้วยความที่มีแอลกอฮอล์ผสมในกระแสเลือด ความปากหมาของผม มันก็เลยได้ผุดขึ้นมา พอเมาได้ที่ ก็มักจะพูดนั่นพูดนี่ไปเรื่อยโดยที่ไม่ได้สนใจใคร คือตอนนั้น พวกผมสี่คนกำลังขับรถพากันไปดื่มต่อที่ร้านในตัวจังหวัด ซึ่งมันค่อนข้างที่จะไกล ต้องขับรถผ่านสี่แยกหลายที่ ผมจำได้ดีตอนนั้นประมาณสองทุ่มกว่าๆเลี้ยวรถออกไปทางถนนเส้นเลี่ยงเมืองเพื่อจะได้เจอร้านที่ถูกใจคนไม่ค่อยเยอะ เลยเลือกมาเส้นทางนี้ แต่มันก็จะมีสี่แยกไฟแดงค่อนข้างเยอะหน่อย ไฟแดงแรกไฟแดงที่สองไม่มีอะไร มีรถจอดติดไฟแดงอยู่บ้างสองสามคัน สักพักไฟเขียวผมก็ขับออกไป เพื่อนๆที่มาด้วยกันก็พากันคุยไปเรื่อย ไม่นาน ผมก็ไปจอดติดไฟแดงที่สาม สี่แยกนี้มันไม่มีรถคันอื่นเลยนอกจากรถของผมคันเดียว อาจจะด้วยเป็นเส้นเลี่ยงเมืองมั้งเลยไม่ค่อยจะมีรถ ในระหว่างที่จอดติดไฟแดงอยู่นั้น ผมก็เห็นมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งยืนถือพวงมาลัยอยู่ แต่เธอไม่ได้ออกมาเดินขายก็เลยพูดหยอกๆกับเพื่อนไป ดูสิสองสามทุ่มอยู่แล้วยังจะมาขายพวงมาลัยอยู่อีกไม่กลับบ้านกลับช่องไปนอน แล้วยืนอยู่แบบนั้นจะขายได้หรือเปล่าล่ะ ไม่เดินออกมายืนให้คนรู้ ดูหน้าเธอสิบูดยังกับตูดหมาใครก็อยากจะซื้อ คงจะโดนพ่อแม่บังคับมาขายแน่หรือไม่ก็คงจะปวดขี้แต่ไม่มีรถกลับบ้านมั้ง คือสีหน้าของน้องผู้หญิงคนนั้น เหมือนจะไม่พอใจที่ได้มาขายพวงมาลัย สีหน้าของเธอก็เลยเหมือนปลาทูสมุทรสาคร ที่หน้างอคอหักไม่สบอารมณ์ เพื่อนที่นั่งหน้าคู่กันกับผม มันก็ยังพูดแซวกับผมอีกว่า ขายพวงมาลัยไม่รวยหรอกน้อง มาอยู่กับพี่ดีกว่าเดี๋ยวพี่จะเลี้ยงเองรับรองสบายแน่ พอเพื่อนมันพูดจบก็พากันหัวเราะชอบใจที่ได้พูดแซว โดยที่น้องผู้หญิงคนนั้นเธอไม่รู้เรื่องด้วยหรอกครับ เพราะพวกผมไม่ได้เปิดกระจก แค่คุยแซวเล่นกันอยู่ในรถเท่านั้น ก่อนที่ไฟเขียวจะขึ้นมา ผมก็ขับออกไป แต่แวบหนึ่งที่ผมมองกระจกมองหลัง ผมกลับเห็นใบหน้าของน้องผู้หญิงคนนั้น มาให้เห็นชัดๆในกระจก จนต้องตกใจสะดุ้ง เพื่อนในรถก็พากันถาม เอ็งเป็นอะไรวะตกใจทำไมเห็นอะไรหรอ ผมไม่ได้ตอบอะไรเพื่อน ยังอึ้งกับสิ่งที่ได้เห็น จนต้องขยี้ตาส่องดูกระจกหลังอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่มีอะไร น้องเขาก็ยังยืนอยู่ที่เดิม ขนผมลุกขึ้นมาทั้งตัวได้แต่ปลอบใจตัวเอง ตาฝาดแล้วคิดไปเองก็ได้มั้ง หรืออาจจะมึนหัวจากฤทธิ์ของเบียร์ที่ได้ดื่มมาจากบ้าน น้องเขาก็เหมือนคนปกติไม่มีอะไรหรอก พอดีว่าตอนนั้นผมเห็นมีร้านเหล้า ก็เลยรีบเลี้ยวแวะเข้าไปทันที ถือว่าไม่ผิดหวังครับที่เลือกมาทางนี้ มีสาวสวยในร้านให้บริการ สามสี่ คน ซึ่งมันก็พอดิบพอดีกับพวกผม บรรยากาศในร้านก็ใช้ได้ ไม่มีลูกค้าคนอื่นอยู่เลย แบบนี้ก็ส่งเสียงได้อย่างเต็มที่ คืนนั้นผมกับเพื่อนๆพากันสนุกสนานมากครับ ดื่มฉลองกันอย่างเมามัน เพียงแต่ว่าผมนั้นดื่มมากไม่ได้ ต้องขับรถพาเพื่อนๆกลับบ้าน ดังนั้นผมจึงเน้นกับแกล้มกับน้องหนูมากกว่า จนประมาณตีสอง พวกผมก็พากันกลับร้านจะปิดแล้วนั่นเอง ผมก็รับหน้าที่เป็นสารถีขับรถส่งเพื่อนๆเหมือนเดิม เพราะมีสติกว่าใคร ดื่มเหล้าไปแค่แก้วสองแก้วเท่านั้น ส่วนเพื่อนคนอื่นๆแทบจะคอพับกันหมด โดยเฉพาะไอ้สองตัวที่นั่งหลัง พอจากร้านได้ก็ไปยูเทิร์นกับรถมุ่งตรงไปสี่แยกที่ได้เห็นน้องผู้หญิงขายพวงมาลัยคนนั้น ซึ่งในตอนนี้ผมได้ลืมเรื่องของผู้หญิงคนนี้ไปแล้ว ผมก็ขับรถไปเรื่อยๆไม่ได้รีบร้อนอะไร ประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและผู้อื่น จนรถวิ่งมาติดไฟแดงที่สี่แยกที่ได้เจอผู้หญิงคนนั้น ตีสองแบบนี้ มันไม่มีใครแล้วครับ รถคันอื่นๆไม่มีสักคัน ถนนทุกเส้นทางว่างเปล่า มีแค่รถผมคันเดียวที่จอดติดไฟแดงอยู่ ในระหว่างที่นั่งรอไฟเขียว จู่ๆมันก็มีเสียงเคาะที่ข้างกระจกที่ผมนั่งเอามือค้ำหัวตัวเอง คุณผู้ฟังรู้ไหมว่าผมเห็นอะไร ผมเห็นน้องผู้หญิงขายพวงมาลัยคนนั้น เธอยืนนิ่งด้วยใบหน้าที่บึ้งตึงเหมือนคนไม่พอใจอยู่ข้างกระจก เฮ้ย ดึกขนาดนี้แล้วยังอยู่อีกเหรอ เธอทำท่าบอกให้ผมลดกระจกลง ตอนแรกผมไม่สนใจไม่เปิดกระจกเพราะไม่ได้อยากซื้อพวงมาลัย แต่ผู้หญิงคนนั้นเธอไม่ยอม ยังเคาะกระจกเรียกอยู่อีก จนผมรู้สึกรำคาญ ก็เลยลดกระจกลง ก่อนที่น้องผู้หญิงคนนั้นจะพูดใส่หูผมว่า บอกเพื่อนพี่ด้วยหนูขายพวงมาลัยไม่ได้ขายหอยไปอยู่กับเพื่อนพี่ไม่ได้หรอกไอ้พวกบ้ากาม เธอพูดแค่นั้นแล้วก็หันหลังเดินจากไป แต่มันเป็นการเดินหันหลัง ที่ทำว่าผมถึงกับช็อกตาตั้งสตันไปเป็นนาที เพราะน้องผู้หญิงคนนั้นเธอหันไปแต่ตัว ใบหน้าของเธอกลับยังจับจ้องมองพวกผมอย่างตาไม่กระพริบ เธอเดินไปยืนจ้องผมอยู่ที่เดิม ที่ผมกับเพื่อนได้พูดแซวเธอตอนขามานั่นเอง ผมสตันอยู่แบบนั้นเป็นนาที จนเพื่อนคนที่นั่งหน้าคู่กันกับผมมันได้ร้องแหกปากขึ้นมา เอ๊ะวิ่งดิเพื่อนจะอยู่ให้ผีมันหลอกหรือไง นั่นแหละครับ สติสตังของผมถึงได้กลับคืนมา แต่ไฟเขียวมันได้เปลี่ยนเป็นไฟแดงอีกรอบแล้วจะฝ่าไฟแดงออกไปก็กลัวจะโดนใบสั่ง ผมรีบปิดกระจกทันที เพื่อนที่นั่งหน้าคู่กัน มันก็ตัวมุดลงข้างล่าง เหมือนไม่อยากจะเห็นอะไรนอกรถอีก ส่วนเพื่อนสองคนที่นั่งข้างหลัง พวกมันไม่มีอาการผิดปกติอะไร นั่งหลับส่งเสียงกรนออกมาจนน่าอิจฉา มันอาจจะเป็นเพราะพวกผมสองคน กับเจ้าเพื่อนที่นั่งหน้าคู่กันเป็นคนพูดแซวน้องเขาก็ได้ เลยออกมาให้เห็นกันอยู่แค่สองคน ตอนนั้น ผมก็ยังเห็นน้องผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ในท่าเดิม คือยืนหันหลังหาผมแต่หัวของเธอกับหมุนมาข้างหลังจ้องมองผมอย่างตาไม่กระพริบ สัญญาณไฟจราจรก็ไม่ยอมที่จะเขียวสักที สถานการณ์ตอนนั้นมันกดดันมากๆครับ เพราะรู้ตัวแล้วแหละว่า กำลังเผชิญอยู่กับอะไร ยังไงผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ใช่คนแน่ถึงทำแบบนั้นได้ ผมไม่รู้จะทำยังไงดี เลยหยิบแบงค์ยี่สิบออกมา เปิดกระจกรถโยนเงินออกไปให้ผู้หญิงคนนั้น แล้วก็พูดออกไปว่า ผมขอซื้อพวงมาลัยช่วยคุณเพื่อไถ่โทษแล้วกัน อย่ามาหลอกหลอนกันแบบนี้เลย พูดจบเท่านั้นแล้วครับ ไฟสัญญาณจราจรก็เปลี่ยนเป็นไฟเขียวขึ้นมา ผมก็รีบเหยียบออกไปทันทีอย่างไม่คิดชีวิต เจ้าเพื่อนที่นั่งหน้าคู่กัน พอรถเคลื่อนตัวออกไปได้ มันก็ค่อยๆลุกขึ้นมานั่งปกติ ผมก็รีบถามเพื่อน เองเป็นอะไรวะถึงได้มุดลงไปแบบนั้น เพื่อนมันยังนั่งตัวสั่นๆไม่พูดอะไร พอดีว่าจังหวะนั้น รถของผมวิ่งมาติดไฟแดงที่สองอีก เพื่อนมันก็เลยหลับตาไม่กล้าที่จะมองดูข้างทาง คงกลัวว่าจะได้เห็นน้องผู้หญิงคนนั้นอีกมั้ง สี่แยกไฟแดงแห่งนี้ มีรถจอดติดไฟแดงทั้งสามทาง ทำให้ผมรู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้าง คงไม่มีอะไรแล้วละ แต่ในระหว่างที่ผมนับถอยหลังเวลาของไฟแดงที่มันจะเปลี่ยนเป็นไฟเขียว จนเหลือสิบวินาทีสุดท้าย อยู่ๆมันก็มีเสียงเคาะกระจกฝั่งผมดังขึ้นมา ผมรีบหันควับไปมองทันที มันมีพวงมาลัยกับแขนคนยื่นมาให้เห็น ซึ่งผมเห็นแค่นั้นจริงๆครับ ส่วนเจ้าของมือนั้นผมไม่รู้ เพราะมันไฟเขียวพอดิบพอดี ผมก็เลยรีบเหยียบคันเร่งออกไป ในใจก็ได้แต่คิดว่า อย่าบอกนะว่าน้องผู้หญิงคนนั้นเธอตามมาพวงมาลัยมาส่ง ผมรีบส่องดูกระจกมองข้างทั้งซ้ายและขวา ทุกอย่างก็ว่างเปล่าไม่มีอะไร ส่องกระจกมองหลัง ก็เห็นแต่เพื่อนน้ำลายจืด โอเคเธอคงไม่ได้ตามมาหรอกนะ ผมก็เลยอธิษฐานออกไป ผมไม่ขุนไม่เอาดอกพวงมาลัยไม่ต้องตามมาส่งไม่อยากได้ เก็บไว้ให้คนอื่นเถิดนะ ผมไม่รู้ว่าน้องผู้หญิงคนนั้นจะตามมาอีกไหม แต่คืนนั้นพวกผมไม่ได้เห็นอะไรอีก จนกระทั่งกลับไปถึงบ้าน ผมก็ถามโจเพื่อนที่นั่งหน้าคู่กันว่า เอ็งเห็นอะไรวะถึงได้กลัวขนาดนี้ เพื่อนมันก็เล่าอะไรบางอย่างให้ฟัง ตอนที่รถจอดติดไฟแดงแรกนั้น มันก็นั่งมองทางไปเรื่อย อยู่ดีๆมันก็เห็นน้องผู้หญิงคนที่มันแซวเดินมาข้างกระจกฝั่งที่มันนั่ง เธอมายืนชี้หน้าของมันด้วยใบหน้าที่น่ากลัวมีแต่เลือด ก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นจะหายไปต่อหน้าต่อตา จนมันได้มาเห็นอีกที ก็ตอนที่น้องผู้หญิงคนนั้นมายืนเคาะกระจกฝั่งผมนั่นแหละ แล้วตอนที่เธอบอกว่า ฝากบอกเพื่อนพี่หน่อยหนูขายพวงมาลัยนั้น สายตาของเธอก็จ้องมองมันยังกับจะกินเลือดกินเนื้อมันกลัวมากๆจนแทบจะคุมสติไม่อยู่ ก็เลยตัดสินใจมุดลงไปนั่นแหละ ได้ยินแบบนั้นผมก็ตกใจแทบช็อกเหมือนกัน ไม่คิดเลยว่าเพื่อนจะได้เจอมากกว่าผมซะอีก เพื่อนมันเห็นซะขนาดนั้นมันก็ยังมีสติกว่าผม คืนนั้นเจ้าเพื่อนคนนี้มันก็ถึงกับขอนอนกับผมเลยแล้วครับ ไม่กล้าที่จะกลับไปนอนบ้านของตัวเอง ไม่คิดเลยว่าการปากดีพูดแซวแบบนั้นออกไป มันจะทำให้ผมกับเพื่อน ได้เจออะไรที่มันน่ากลัวขนาดนี้ได้ พอเช้าตื่นขึ้นมา ผมกับเพื่อนก็พากันไปทำบุญที่วัด อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับน้องผู้หญิงคนนั้นไป ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าน้องเขาเป็นอะไรตาย เธออาจจะเคยทำบุญร่วมกันมากับพวกผมก็ได้ เลยออกมาให้ได้เจอแบบนี้ เหตุการณ์ในคืนนั้น มันก็ทำให้ผมหลีกเลี่ยงถนนเส้นนั้นในตอนกลางคืนไปเลย ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ผมกลัวว่าจะดวงสมพงษ์กับน้องผู้หญิงคนนั้นอีกนะสิ การเจอผีแค่ครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้วล่ะ ไม่จำเป็นต้องเห็นเป็นครั้งที่สองที่สามหรอกจริงไหม นี่ก็คือประสบการณ์การเจอผีของคุณจีรศักดิ์ที่เคยได้เห็นมาครั้งหนึ่งในชีวิตนั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด